สถานที่ฝึกงาน สำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลา ตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาให้บริการซื้อขายยางแผ่นดิบและแผ่นยางรมควันไม่อัดก้อน และบริการซื้อขายยางแผ่นรมควันชั้น สาม ล่วงหน้าแบบส่งมอบจริง เจ็ด วัน เพื่อให้เกษตรกร สถาบันเกษตร ผู้รวบรวมยางนำยางมาขายโดยวิธีการประมูล หรือวิธีการตกลงราคา เพื่อสร้างความโปร่งใสด้านราคา ความเป็นธรรมด้านคุณภาพ และน้ำหนักยาง เป็นแหล่งอ้างอิงระดับสากล โดยผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมซื้อขายยางผ่านตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาต้องสมัครเป็นผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ อีกทั้งยังมีกิจกรรมพัฒนาและส่งเสริมตลาดกลางยางพารา ติดตามลูกค้า ตรวจเยี่ยมให้คำแนะนำการผลิตยาง เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ สถานการณ์ตลาดและราคายาง ตลอดจนอบรมหลักสูตรมาตรฐานการคัดคุณภาพยางเป็นประจำทุกปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวหัตถพัฒน์ศักวีนะคะ รหัสนักศึกษา หก สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม หก นะคะ รายละเอียดของงานที่ฝึกนะคะ ก็จะฝึกงาน สอง แผนกด้วยกันนะคะ ก็คือแผนกบริการสารสนเทศ แล้วก็แผนกบริการตลาดกลางยางพารานะคะ มีงานถ่ายเอกสารนะคะ พิมพ์เอกสาร แล้วก็มีการสแกนเอกสารค่ะ การบันทึกข้อมูลสารสนเทศด้านการตลาดนะคะ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆค่ะ มีการติดต่อประสานงานเรื่องการจัดการระบบฐานข้อมูลค่ะ ระบบเชื่อมโยง ระบบเครือข่ายการตลาด แล้วก็ข้อมูลการซื้อขายยางผ่านโปรแกรมระบบซื้อขายยางนะคะ แล้วก็การใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการประกาศข้อมูลต่างๆ เช่นราคากลางของราคาน้ำยางสดนะคะ แล้วก็มีการตรวจเช็คข้อมูลการซื้อขายยางพาราค่ะ แล้วก็ตรวจสอบชื่อผู้ขาย แล้วก็ตรวจสอบน้ำหนักให้ตรงกับระบบฐานข้อมูลในระบบซื้อขายยางนะคะ แล้วก็มีการจัดทำข้อมูลโดยใช้โปรแกรม Excel Microsoft Word แล้วก็ PowerPoint นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีการลงพื้นที่จัดการฝึกอบรมถ่ายทอดความรู้ทางวิชาการให้แก่เกษตรกร แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะ ค่ะ สิ่งที่ประทับใจในการฝึกงานครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำงานที่หลากหลายค่ะ ได้ทำแบบได้เรียนรู้หลายอย่าง ไม่ใช่แบบเจาะจงอยู่แต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งในการทำงานนะคะ แล้วก็การต้อนรับอย่างดีของพี่ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัญญตาแก้ววงศรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อฟ้าใสค่ะ ค่ะ แผนกที่ดิฉันนะคะไปฝึกนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดนะคะสองแผนกค่ะ ก็คือ หนึ่ง แผนกบริการสารสนเทศด้านการตลาดค่ะ แผนกนี้นะคะดิฉันเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นแอดมินเพจ Facebook นะคะของตลาดกลางยางพาราค่ะ โดยบันทึกข้อมูลสารสนเทศด้านการตลาดนะคะ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆค่ะ บันทึกข้อมูลผลการประมูลยางในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ติดต่อประสานงานต่างๆ ค่ะ แผนกที่สองนะคะ ดิฉันทำเกี่ยวกับแผนกการตลาดกลางยางพาราค่ะ ซึ่งแผนกนี้นะคะ ดิฉันเนี่ยมีหน้าที่ตรวจเช็คข้อมูล ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายยางนะคะ และได้ทำการทำ stock card นะคะ โดยการตอบตรวจสอบนะคะ ชื่อผู้ซื้อผู้ขาย และตรวจสอบน้ำหนักนะคะ ให้ตรงกับในระบบข้อมูลของผู้ซื้อผู้ขายในระบบค่ะ ค่ะสำหรับงานอื่นๆนะคะที่ได้รับมอบหมายนะคะ ดิฉันเนี่ยก็ได้ทำนะคะหนึ่งเลยก็คือถ่ายเอกสารสแกนเอกสารนะคะสองเดินเอกสารต่างๆค่ะสามรวบรวมเอกสาร ไอ เอส โอ นะคะจากแผนกต่างๆค่ะสี่เบิกของใช้ในสำนักงานค่ะห้าก็คือตรวจรหัสแผงเหล็กนะคะให้ตรงในระบบค่ะหกก็คือทำฟิวเจอร์บอร์ดสำหรับเป็นเอกสารประกอบ ไอ เอส โอ ค่ะ ค่ะความประทับใจนะคะตอนไปทำงานนะคะ ก็คือพี่เลี้ยงฝึกงานในแผนกทุกคนนะคะต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ พร้อมที่จะให้ความรู้น้องๆเสมอนะคะแม้ว่าบางทีเนี่ยดิฉันเนี่ยอาจจะทำข้อมูลผิดพลาดหรือว่าคิดตัวเลขผิดนะคะพี่ๆเนี่ยก็พร้อมที่จะเข้าเข้ามาช่วยเหลือตลอดเลยนะคะ พร้อมที่จะสอนแล้วก็ให้แก้ไขเองนะคะโดยพี่ๆเนี่ยก็จะมีการชี้แนะอยู่ห่างๆนะคะ และที่สำคัญเนี่ยพี่เลี้ยงนะคะได้สอนในการใช้ชีวิตจริงนะคะในการทำงานนะคะว่าถ้าเราเจอคนแบบนี้หรือว่าถ้าเราเจออุปสรรคแบบนี้ค่ะเราควรที่จะแก้ไขมันยังไงนะคะเพื่อที่จะโตขึ้นอ่ะเราจะได้นำความรู้ตรงนี้ค่ะไปใช้ได้จริงๆค่ะค่ะส่วนสิ่งที่ไม่ประทับใจนะคะในการทำงานนะคะสำหรับตัวดิฉันเนี่ยดิฉันไม่มีนะคะเพราะว่าพี่เลี้ยงทุกคนนะคะในแผนกนะคะ ที่แม้ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นแผนกไหนๆนะคะพี่ๆทุกคนนะคะพร้อมต้อนรับอย่างดีเลยค่ะเลยไม่ได้มีความรู้สึกไม่ประทับใจนะคะหรือว่าไม่ชอบค่ะ ค่ะสำหรับข้อเสนอแนะนะคะในการฝึกงานครั้งต่อไปนะคะดิฉันเนี่ยมีความคิดเห็นว่า ต้องเตรียมตัวเตรียมใจในการฝึกงานนะคะร่วมกับผู้อื่นค่ะ สองเนี่ยก็คือเรียนรู้โปรแกรม Excel นะคะให้เป็นพื้นฐานค่ะเวลาพี่เขาสอนมาเนี่ยเราจะได้ไปให้เร็วไปให้ทันตามพี่เขาค่ะสามเนี่ยจะต้องมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นเสมอนะคะ ค่ะพวกเราสองคนนะคะขอจบการนำเสนอ งานเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ